ส่งเอส่งซอส่งยาส่งขายยาส่งขายม้าไม่ใช่ส่งอะไรทั้งนั้นเลยเพราะเราคือส่งบีบีเหิน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าดรีมเชงของเรากันนะครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆก็ขอมานะว่ารีวิวว่าแต่งอะไรบ้างคันนี้มันโหลดเท่าไหร่โหลดยังไงสเปคลูกเท่าไหร่เพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะแต่ผมก็พูดทุกคลิปนะว่าสเปคลูกผมเนี่ยลูก90ชัก5เกินไปลูก90ชัก5ก็นะครับ ก็จะเป็นดรีมเพื่อนๆดูนะอันนี้คือเราใส่ขาตั้งคู่แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ขาค้ำเดียวแต่ล้อหลังก็ยังลอยครับ ล้อหลังยังลอยไม่ว่าครับล้อหน้าก็ยังแบบว่ายังลองนั่นได้อีกคือผมบอกเลยนะว่ามันต่ำมากๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ส่วนสเต็ปโอ้ย สเต็ปโอ้ย ความรักเข้าตาครับ ไม่ใช่เมื่อกี้เมงเข้าตาครับผมโอ้โหมาเดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นแรกกันนะครับชิ้นแรกที่เราแต่งเนี่ยก็คือ บาบบาบนี่เลย ขาตั้งข้าง เอ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ของแต่งอันนี้มันของโก๋นิวนะครับ โก๋นิวจะเอามาขายอยู่มั้งแต่ว่ารถที่บ้านไม่พอนะครับใช้หมดแล้ว <laughs> โอเคเรามาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ ก็เราจะพูดถึงสเปคเครื่องก่อนเลยสเปคเครื่องคันนี้นะครับก็จะเป็นสเปคลูก53มิลนะครับเป็นลูก53มิลโดยตรงเลยนะเป็นลูกหัวเรียบนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเกม Big Base Modosa นะครับของเว็บ @9SCG ผมบอกเลยนะครับเว็บนี้มีเกมให้เลือกมากกว่า1,000 เกมใครที่สายเกมเนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับเว็บนี้แอดมินเขาน่ารักนะครับตอบแชทไวทักไปปุ๊บเขาก็ ตอบเลยนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรฝากเงินไม่เข้าสามารถสอบถามได้เลยแต่จริงๆเนี่ยฝากถอนได้ไม่ถึง1นาทีนะครับคือฝากโคตรเร็วนะครับและที่สำคัญเลยเว็บนี้มีบริการ True Money Wallet ด้วยนะครับใครไม่มีบัญชีธนาคารเนี่ยสามารถฝากถอน True Money Wallet ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีโบนัส 20% นั่นเองนะครับคือผมบอกว่า 20% เนี่ยโคตรเยอะนะครับและที่สำคัญอย่าลืมเติมแอดนะครับและเราไปสนุกกันในเว็บ @9SCG ครับผมจริงๆตอนแรกเนี่ยใช้หัวนูนแต่ว่า มาไล่ใหม่นะครับลูกหัวเรียบวิ่งกว่าช่างบอกว่าลูกหัวเรียบวิ่งกว่าก็เลยจัดลูกหัวเรียบมาคือต้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนหัวนูนแต่ท้ายมันแรงกว่าเยอะนะครับเราเล่นแบบ กึ่งกึ่งหลังถนนกึ่งกึ่งสนามอันนี้สนามก็เล่นได้นะเพราะว่าสเตอร์ผมก็ใช้เป็น13 25 13 25เนี่ยคือเอาจริงๆขับมันตัดอยู่ประมาณ800 เมตรถึง1กิโลมันก็เล่นได้อยู่แต่ถ้าจะเล่นในสนามจริงๆมันก็ต้องเพิ่มสเตอร์หลังอีกนะครับก็คือเป็นสัก28 13 28กำลังดีแต่เขาบอกว่าผมเขาไล่กำลังอัดรถมาเยอะแต่ว่าเขาไล่เป็นสเต็ปหลังถนนก็คือจะต้องเพิ่มหน้าเป็น15 28 15 27หรือไม่ก็14 25อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเอาไปเล่นในสนามไงตอนนั้นก็เลยเป็น13 25เพื่อนๆก็คงบอกว่า13 25เล่นในสนามได้เลยพี่มันเล็กมาก เล่นได้อยู่นะครับเล่นได้อยู่สนามลำปางรอบที่ผ่านมานะที่เพื่อนๆดูคลิปนะครับ แล้วก็จะเป็นถังมีเนียม ถังมีเนียมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงเป็นถังใบละ 1,800 นะครับแต่มันต้องมาเปลี่ยนปั๊มติ๊กของปั๊มติ๊กเวฟ110ก็บอกเลยว่าเวฟ110มันก็ต้องเสียค่าปั๊มติ๊กอีกใช่ไหมเพราะว่าของดีมเดิมซูเปอร์คัพเนี่ยมันเป็นปั๊มติ๊ก125มั้งเขาบอกมันจะยาวนะครับมันยาวกว่าประมาณแค่นี้แต่มันต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันใส่ไม่ได้มันใส่ข้างบนไม่ได้นะ ขอบอันนี้เนี่ยดุ้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นขอบใหม่ก็คือเป็นขอบล้อซูเปอร์เด็กก็สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่เห็นไหมซี่ลวดก็หักแล้วครับเพื่อนๆนี่ซี่ลวดหักแล้วก็กองเกงมัน เนี่ยมันโยกเยกแล้วนะครับโยกเยกไปหลายซี่แล้วก็เป็นรอยด้วยบุบด้วยดุ้งด้วยนะครับเรียกได้ว่าผมก็ขับโหดพอสมควรนะครับก็ไม่อยากจะพูดมากคือผมเนี่ยขับแบบปึ้งปึ้งโหดสุดๆแล้วแล้วก็จะเป็นโช้คอันนี้เป็นชัยโยเอ้ยชัยโยก๊อปนะครับไม่ใช่ชัยโยแท้นะเพราะว่าของก๊อปทรงมันสวยกว่านะครับความสูง295ก็จะเป็นอาร์มย่อน0ถึง3นิ้วนะครับแต่เดี๋ยวพอเราใส่15 27เนี่ยเราจะย่นเข้าไปสุดเลยนะช่างก็บอกว่าให้ย่นเข้าไปสุดเลยนะครับโช้คสูงเบาะครับผมเบาะก็จะมาดูใกล้ๆครับเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะ AP นะครับ AP Motorbike นี่เบาะ AP Motorbike ผมใช้ผ้าเบาะของยี่ห้อนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือเราสามารถสั่งได้ที่เพจเขาเลยนะสำหรับเบาะนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรอยขูดแล้วเสียดายมากแต่ว่านี้เป็นแบบเชงแบบปาดนะครับ ถามว่าผมขับเบาะเนี้ยไปวิ่งทริปกับโกนิวมาแล้วนะ 1,000 กิโล กลับมาครับตูดแดงเลยครับมาชุดสีก็จะเป็นชุดสีเอฟเฟก สีเหลือบเป็นอันนี้เป็นชุดสี Lazada นะครับชุดสี Lazada สีเอฟเฟก819นะครับของโกนิว825ใครที่จะซื้อตามผมนะ819นะครับ แล้วก็จะเป็นเก็บอะไรมีเนียมนะครับก็คือ พักเท้ามีเนียมเห็นไหมกล้องเห็นไหมพักเท้ามีเนียมนะครับแล้วก็จะเป็นแฮนด์มีเนียมนี่แฮนด์มีเนียม นี่นะครับเป็นแฮนด์มีเนียมนะ แล้วก็จะถอดหน้าไม้ออก แล้วก็อันนี้ก็เบิกใหม่นะเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ มีอะไรอีกฝั่งนี้สีแข็งอะไรทำใหม่ ยางนะครับยางสเปคเพื่อนๆถามว่าเท่าไหร่ใช่ไหมยางเนี่ยเป็นยาง185นะครับแล้วก็โช้คกระบอกโช้คพี่ย่นเท่าไหร่ทำไมมันต่ำจังกระบอกโช้คเนี่ยเป็นกระบอกโช้คของ125นะครับนี่ถ้าเป็นของ125ตรงนี้มันจะยืดออกมานะแต่ถ้าเป็นของ110มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดแกนโช้คครับเพื่อนๆตัดแกนโช้ค 2.5 นิ้ว พอบวกกับแกนโช้ค125ด้วยมันก็จะต่ำลงมาเป็นประมาณ3นิ้วครึ่งหรือไม่ก็ประมาณ4นิ้วนะครับมันก็เลยต่ำเกินดุม Lazada นะครับอันนี้สั่งจาก Lazada ทั้งหมดเลยเป็นดุมเจาะไล่เบาแล้วก็เป็นฝาดำไล่เบานะครับคือทุกอย่างไล่เบาหมดแต่ผมบอกเลยระบบเมฆเนี่ยเน้นความปลอดภัยจะดีที่สุดนะครับอันนี้เนี่ยของผมเมฆไม่ค่อยดีนะผมพูดตรงๆนี่เพราะว่าผมใส่เป็น เมฆของ คูกระจกสเมสนะครับนี่มันไม่ค่อยดีนะแต่เขาบอกว่าช่างก็บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นของเวฟร้อยเวฟร้อยมันจะดีกว่านะครับนี่ มีอะไรอีก กองสเต็ปเครื่องนะครับก็จะเป็น เรือน28มิลใส่กองเลสสั้น นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเรือน28มิลใส่กองเลสสั้นถามว่าทำไมถึงใส่กองเลสสั้นก็เพราะว่า ให้มันได้ ท้ายพายุนะครับเราไม่ได้เล่นในสนามเช็คเกินไปไงเพราะว่ากว่าจะได้ไปสนามมันช้าเกินไปนะครับเราก็เลยเอาเป็นท้ายพายุแล้วกัน อยากรู้ว่าท้ายพายุจริงไหมก็ อย่ามาลองนะครับผมไม่ลองผมไม่เล่นหลังถนนแต่ว่าถ้าเกิดเจอผมก็ ไม่อยากจะแอกอะครับผมแค่ไปขับรถเล่นนะครับ <laughs> นะมามีอะไรอีกเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ครับท่อครับ ผมโยกย้ายรถแบบนี้เลย ไม่ได้ โอเคนะผมนะก็อันนี้ก็คือฝั่งนี้นะเมื่อกี้เราดูฝั่งนี้ ป๊าบเป็นไงครับ ผมว่าท่อเกมบางกรรมครับเพื่อนๆถามมาว่ามันซีดหรือเปล่าพี่สีแดงมันซีดหรือเปล่าเพราะมันมีประเด็นนะหลังจากที่ทำของผมมาครับมันซีด ขายดีขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณท่อเกมบางกรรมด้วยนะครับส่วนท่อโซนิกผมก็รออยู่นะ <laughs> และจะเป็นเบาะเด็กนะครับเบาะเด็กซิ่งอันนี้ก็จะเป็นเบาะเด็กปาดเหมือนกันนะครับ เบาะเด็กปาดนะครับก็ไม่จะแอกว่าแบบว่ามันก็ต้องปาดไล่เบาอะครับแต่ว่ามันกองแข้งคือนะครับเพื่อนๆดูดิ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นของเดิมที่มันติดรถมานะพอของเดิมที่ติดรถมาเนี่ยไอ้แกนนี้มันจะแข็งแรงกว่านะครับมา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเกมบางกำสเต็ปลูก53กันนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องเอาลงก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆว่าได้ไหมทรงนี้เดี๋ยว เราให้ดูแบบเอาลงนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันก็จะเอาออกยากนิดนึงนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆดูนะ ติดมากครับบอกเลยว่าเลี้ยวนี่เห็นไหม ตากล้องมาซูมเลยครับนี่ เลี้ยวตรงนี้ครับผมคือขูดไปเยอะแล้วนะครับนี่ แล้วก็ขับต่ำๆ เนี่ยเหมือนขึ้นตรงนี้นะครับก็ขูดเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่า มันอาจจะสะดุดนิดหน่อยในตอนต้นนะครับเพราะมันเป็นน้ำมัน E85 นะครับ มาเราดูการสตาร์ททีเดียวติดไหมเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งล้าง เอาถุงออกอย่างเนี้ย มา ทีแรกไม่ติดครับ ก็เรียกว่าติดเลยนะคือประมาณทีเดียวนั่นแหละนะครับก็คือติด อันนี้เราให้ฟังเดินเบาก่อนนะครับเพราะว่ามัน ยังไงอะ มันน้ำมัน E85 นะครับ คือจริงๆผมก็อยากรอบตัดให้ดูเลยผมรู้ว่าเพื่อนๆอยากให้ผมรอบตัดใช่ไหมแต่มันตัดไม่ได้จริงๆนะครับนี่ตากล้องเพนดูครับข้างหน้าครับ ข้างหน้าคือตำรวจเยอะแล้วก็คนเยอะมากนะครับเราไม่อยากเบิ้ลเสียงดังนะครับเดี๋ยวพอเราเบิ้ลเสียงดังปุ๊บ ท่านเกมขึ้นมาเราก็เกมด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้เห็นไหมทรงได้ไหม ทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือต่ำเนี่ย ประมาณนี้นะครับก็คือโหลดโช้คหน้า แล้วก็โช้คหลัง295นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมมารีวิวให้ดูแล้วนะก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับงบคันนี้ก็ไม่เยอะแต่เป็นงบที่บานปลายแล้วกันนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ